สวัสดีครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือนะครับผมอัปเดตพิณเสร็จใหม่นะครับ นี่ก็มาแนะนำนะครับ อ่ามีสองตัวครับ สวยๆเสร็จใหม่นะครับอ่าแนะนำพิณไฟฟ้าสามแท็กนะครับ สวยมากนะครับ หัวพญานาคนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้สักนะครับไม้สักทองนะครับนี่นะครับ สวยมากนะครับ พญานาคนะครับ เป็นพิณไฟฟ้าสามคอนแทคนะครับ ไม้ท่อนเดียวนะครับ พิณไฟฟ้า ดูตัวที่สองครับผมตัวนี้จะเป็นไม้ลักนะครับ นะครับ พญานาคเหมือนกันนะครับ ไม้ลัก พิณไฟฟ้าสามแท็กนะครับ โอ้โหสวยๆนะครับหัวพญานาคทนหัวได้นะครับ แนะนำครับผมอ่าพิณไฟฟ้านะครับ สามคอนแทคนะครับผมชอบแบบไหนครับไม้สักนะครับ สวยๆนะครับ หรือว่าไม้ลักนะครับผม พิณไฟฟ้าจะมีน้ำหนักหน่อยนะครับเป็นพิณตันนะครับไม้ท่อนเดียวนะครับสวยๆนะครับแนะนำนะครับใครสนใจให้ไวนะครับ พิณบ้านท่าเรือนะครับ